คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย Contact Lens Angel Zone ใส่สนุกทุกสี สบายตาทุกลุค ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ สวัสดีครับพัดหมอผี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ายังไม่หลับใช่ไหม
ยังครับยังครับ
วันนี้หนึ่งเรื่องคืนอยู่ไฟ
ครับผม
เป็นยังไงครับพัดเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นเรื่องที่เขาฝากผมมาก็แล้วกันเรื่องนี้เนาะเป็นเรื่องที่ฝากมา พี่ที่ฝากเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างมีอายุแล้ว
อืม
นะครับก็ดีแกเล่าให้ฟัง เรื่องเนี่ยผมเริ่มเรื่องเลยแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ครับก็ <coughs> พี่ที่แกฝากมาเนี่ยอายุราวๆสัก50 กว่าแล้วแกเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
แกยังเด็กๆนะครับ
อือฮึ
แกมีพี่สาวคนหนึ่งซึ่ง เป็นคน ทางภาคเหนือก็แล้วกัน แล้วเขาไปได้ สามีนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ทีนี้พอไปได้สามีอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ก็คือก็ไปอยู่กับสามีนะครับ ก็พอไปอยู่เนี่ยก็เกิดตั้งท้องนะครับเกิดตั้งท้องแล้วก็ทีนี้เนี่ย
ครับ
เมื่อตั้งท้องเนี่ยก็ทำงานไม่ได้ก็ต้องอยู่แต่กับบ้านแหละ
อืม
จนกำหนดคลอดนะครับ9 เดือนก็กำหนดคลอดทางพ่อแม่ของ ผมจะแทนตัว พี่ผู้หญิงนะครับที่ได้สามีเนี่ยว่าชื่อพี่เอแล้วกันส่วนพี่ที่เล่าเนี่ยเป็นน้องนะครับผมจะแทนชื่อว่าพี่บีแล้วกันเพื่อง่ายต่อการที่จะเล่านะครับ
ครับ
ทางพ่อแม่ของพี่เอพี่บีเนี่ยก็เลย บอกว่างั้นเดี๋ยวลูกเนี่ยจะคลอดใกล้กำหนดคลอดแล้วก็เลยจะไปดูลูกนะครับที่จังหวัดสุรินทร์
อืม
นะครับซึ่งทางพ่อแม่เนี่ยก็เลยพอดีทางพี่บีเนี่ยก็ โรงเรียนปิดเทอมพอดี นะครับก็เลยเอาไปด้วยนะครับไปที่จังหวัดสุรินทร์ก็เดินทางไปด้วยรถส่วนตัวนะฮะ พอไปถึงเนี่ยก็ด้วยความที่เหนื่อยล้ามากนะครับก็ พอไปถึงเนี่ยเขาบอกว่าสังเกตเห็นว่ามันจะมีบ้านอยู่หลังนึงนี่ก็เป็นบ้านเก่าๆแล้วก็จะมียายคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เดินออกมามองลักษณะผมกระเซาะกระเซิงเนี่ยเดินออกมามองมองมองเหมือนกับว่า แบบประมาณว่าเราเป็นคนต่างถิ่นอะไรเงี้ยนะมา
อืม
ก็เขาจะยืนมองซึ่งมองนั้นด้วยสายตาที่มันดูแปลกอ่ะแต่ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจเพราะว่าเขาไม่ได้ไปหาคุณยายคนนี้อยู่แล้วนะไปหาลูกสาวนะครับพอไปถึงเนี่ยก็ไปถึงที่บ้านก็ พบ กับพ่อแม่ของสามีของลูกสาวเขานะครับ
ครับ
ก็พูดคุยกันอะไรกันเสร็จก็แยกย้ายกันนอนเนื่องจากว่า เดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลนะครับ จากภาคเหนือไปสุรินทร์ก็เหนื่อยก็นอนกันทีนี้นอนเนี่ย ทางกลางคืนเนี่ยทาง แม่นะครับแม่ของผู้หญิงนะครับแม่ของพี่เอเนี่ย ฝันว่ามีเอาหมาดำเนี่ยตัวใหญ่ นะครับมายืนที่หน้าบ้านซึ่งต้องบอกก่อนว่าบ้านเขาเนี่ย ในทางภาคอีสานเนี่ยจะเป็นบ้านยกพื้นสูง
อืม
นะครับยกพื้นสูงเพื่อที่จะข้างล่างเนี่ยจะไว้สำหรับนั่งกินข้าวนั่งเล่นแล้วก็มีสำหรับที่จอดรถไถ มันก็จะค่อนข้างที่จะสูงนะครับในฝันเนี่ย แกฝันว่ามีลักษณะเสียงเหมือนเสียงคนมาเรียกที่หน้าบ้าน
ครับ
พอแกชะโงกออกไปแกก็เห็นว่าเป็นหมาดำตัวใหญ่ตาสีแดง พยายามที่จะกระโจนเข้ามาในบ้าน เหมือนจะมาทำร้ายคนในบ้าน
อืม
แกก็ตกใจแล้วแกก็โวกเวกโวยวายก็ปรากฏว่าตื่นขึ้นมาคือมันเป็นความฝัน
ครับ
พอตื่นขึ้นมาก็มันก็จะรุ่งเช้าพอดีอะครับช่วงรุ่งจะเช้าพอดีเนาะก็ ปรากฏว่าก็ ทางลูกสาวแกเนี่ยก็เจ็บท้องจะคลอดพอดีเลย ก็เลย เอาลูกเนี่ยครับไปส่งที่โรงพยาบาลเพื่อทำการคลอดนะก็ไปคลอดที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกลับมาถึงปุ๊บเนี่ย ต้องบอกว่าในสมัยก่อนนะครับการที่หลังที่จะคลอดเนี่ยเขาจะมีการอยู่ไฟพี่นัท
อืม
ซึ่งการอยู่ไฟใน สมัยก่อนเนี่ยก็คือการจะเอาแคร่ไม้ไผ่นะครับ หรือว่าแคร่ไม้ที่มันเป็นซี่ๆอ่ะที่มันมีร่องนะครับ
อืม
เอาขึ้นมาตั้งแล้วก็ข้างใต้เนี่ยก็จะใส่ด้วยเตาแล้วก็มีพวกสมุนไพรที่สำหรับ
ครับ
อยู่ไฟใส่หม้อต้มนะครับแล้วก็ให้ไอเนี่ยมันระอุขึ้นมาเพื่อแล้วก็ให้คนที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ย นอนลงไปบนแคร่นั้นเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันขับพวกน้ำคร่ำพวกเลือดพวกอะไรออกนะครับ
ครับ
น้ำคาวปลาอะไรต่างๆทีนี้ก็เมื่อกลับมาเนี่ยเขาก็จัดแจงเรียบร้อยนะ ทางพี่เอเนี่ยก็ขึ้นไปนอน ทีนี้เนี่ย ก็ ทางพ่อแม่สามีพี่เอเนี่ยก็พาพ่อจ้ำเนี่ยก็คือลักษณะคล้ายๆกับหมอธรรม
อืม
ทางภาคอีสานก็เขาเรียกพ่อจ้ำนะเอาพ่อจ้ำเนี่ยมานะครับมาเพื่อที่จะทำพิธีบางอย่าง
อือฮึ
ก็คือ มีการเอา แหเนี่ยพี่นัท
ครับ
ขึ้นไปแขวนข้างบน
อ้อ
บนแคร่ที่นอนอยู่ไฟแล้วก็ ปล่อยแหลงมาแล้วก็ดึงตีนแห ให้มันขยายออกลักษณะเหมือนเป็นมุ้งเป็นม่าน
ครอบไหม อ้อ
ใช่ครอบไว้เหมือนเป็นมุ้งเป็นม่าน แล้วก็ เอามีดนะครับเป็นลักษณะของมีดอิเนบเราเนี่ย ขัดแล้วก็เสียบลงไปตามร่องไม้กระดาน
อืม
เพื่อให้มันกางออกเหมือนออกใช่ไหมเหมือนคล้ายๆมุ้งเรานะฮะ ครอบไว้ ก็เอามีดเนี่ยเสียบไว้ก็ราวๆสัก20เล่มได้
ครับ
เพื่อที่ให้มันตึงนะทีนี้ก็ พอหลังจากเสียบเสร็จอะไรเสร็จก็ให้พี่เอเนี่ยนอนแล้วก็ทำการอยู่ไฟทีนี้
อ้อ
ไอ้ตัวเล็กที่เพิ่งออกเนี่ยมันยังแดงๆอยู่นะ
ครับ
มันก็อยู่ไม่ได้เพราะมันร้อนข้างบนนะเตามันร้อน ก็เลยต้องแยกไอ้ตัวเล็กออกมาก่อนเพื่อที่จะมาอยู่กับทางย่า นะครับย่าก็จะเอาไอ้ตัวเล็กออกมาอยู่เป็นลักษณะเหมือนห้องข้างล่างอีกห้องนึง เท่ากับว่าพี่เอเนี่ยก็จะนอนอยู่คนเดียวข้างบนนั้น
อืม
ทีนี้เนี่ยทาง พี่บีกับพ่อแม่เนี่ยก็ลงมาอยู่ข้างล่างเพื่อให้พี่เออยู่ข้างบนเนาะ ก็แล้วก็มีพวกญาติพี่น้องก็มารวมตัวกัน ทีนี้พอมารวมตัวกันเขาก็คุยกันนะครับว่าเดี๋ยวมันก็ยังเย็นๆอยู่เนาะเดี๋ยวจะ ไปหาปลาไปลากอวน ในฝายหมู่บ้าน
ครับ
เพื่อที่จะเอาปลานะขึ้นมากินมาย่างกินเผากินกันใต้บ้าน
อืม
เพื่อที่จะเฝ้าคนอยู่ไฟ นะครับไอ้ทางพ่อแม่ของพี่เอเนี่ยก็กับพี่บีเนี่ยก็สงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมต้องเฝ้าด้วยคนอยู่ไฟมันไม่น่าจะมีอะไรทำไมต้องเฝ้าอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้ถามว่าถือว่าเป็นการดีที่เขาใส่ใจลูกสาวตัวเองนะ
อ้อ
ก็เลยนั่งอยู่ใต้บ้านกันแล้วก็ทางกลุ่มญาติ ที่อยู่ตรงนั้นก็ไปลากอวนมาเพื่อที่จะเอามาปลามากินมาทำกินกัน นะครับเท่ากับพี่เออยู่คนข้างบนคนเดียวเลยแล้วก็บันไดขึ้นทางเดียวเท่านั้นด้วย
อืม ครับ
ทีนี้ก็ประมาณสัก3 ทุ่มนะครับทางคนที่ไปหาปลาหาอะไรเนี่ยก็กลับมานะครับกลับมา แล้วก็เอาปลาเนี่ยเข้ามาย่างแล้วก็เผากินอยู่ข้างล่างกันก็กินด้วยความอร่อยนะ
อืม อืม
สักพักเดียวก็มีเสียงกรี๊ดขึ้นมาก็คือเป็นเสียงของพี่เอนะกรี๊ดลั่นเลย
ครับ
จากข้างบน ทุกคนก็ตกใจแล้วก็วิ่งกันกรูขึ้นไปที่บันได ขึ้นไปเพื่อที่จะไปดูว่าพี่เอเนี่ยเป็นอะไร นะครับก็พอขึ้นไปเนี่ยภาพแรกที่เห็นเลยก็คือ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนแก่นะ
อ้อ
ไม่ใส่เสื้อ ก็คือเห็นแบบส่วนหน้าอกในยานเลยแล้วก็ผมเนี่ยกระเซาะกระเซิงไปหมดเลย แล้วก็ดวงตาเนี่ยซึ่งมันแปลกคือดวงตาเขาเนี่ยมันสะท้อนแสงเหมือนดวงตาสัตว์
โอ้ครับ
แล้วก็ พยายามเอามือครับ จับที่แหที่เขาครอบไว้
อ้อ
แล้วเหมือนเขย่าเพื่อที่จะเข้าไปในแหนั้น
ครับ
เขย่าเพื่อจะเข้าไปในแหนั้นแล้วก็มีลักษณะของการแลบลิ้น เลียปากแล้วก็คำรามขู่คำรามเหมือนสัตว์อ่ะ
อ้อ
ขู่ซึ่งพี่เอก็กลัวก็ได้แต่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะเพราะทีนี้เสร็จทาง ญาติพี่น้องที่กรูขึ้นไปเห็นก็ตะโกนชื่อยายคนหนึ่งว่ายายคนนี้เป็นปอบให้รีบไปตามพ่อจ้ำมา แล้วก็ให้พวกชายฉกรรจ์ที่ขึ้นไปที่เป็นญาติญาติเนี่ยเอามีดดักอย่าให้ยายคนนี้หนี
โอ้ๆ
ยายคนนี้เป็นปอบเนี่ย ให้กลุ่มหนึ่งก็วิ่งไปตามพ่อจ้ำซึ่งพ่อจ้ำก็อยู่ในบ้านที่ไม่ห่างกันไม่เกิน 3-4 หลัง
ครับ
นะครับก็ ทีนี้ก็ไอ้ทางเฝ้าก็เฝ้าไอ้ทางคุณไอ้ยายคนนี้ก็เหมือนกับขู่อะครับเหมือนขู่คำรามจะกระโจนใส่อะไรแล้วก็พยายาม กระชากแหกระชากแหแต่สิ่งที่มันเขาเห็นกันอีกอย่างหนึ่งคือว่าตัวของแกเนี่ย มีลักษณะเหมือนลักษณะโดนของมีคมบาดทั้งตัวเลย
อืม
แล้วก็เลือดเนี่ย หยด กระจายเต็มบริเวณ บนไม้กระดาน ที่แกยืนอยู่ข้างแห
ครับ
มีแต่เลือดแกเต็มไปหมดเลย จนพ่อจ้ำเนี่ยมาถึงนะพอพ่อจ้ำก็มาถึงปุ๊บเนี่ยแค่เอาเท้าเหยียบที่บันไดบ้านขั้นแรก ยายคนที่อยู่ข้างบนก็ร้องกรี๊ด แล้วก็กระโดดลงหน้าต่างไปเลย
อ้อ
ซึ่ง ต้องถามว่าแล้วตอนขึ้นแกขึ้นยังไงเนื่องจากว่า
ก็ใช่ไง
คน เพราะว่าเขานั่งเฝ้ากันอยู่ข้างล่างแล้วบันไดมันขึ้นทางเดียว
อ้อ
แล้วแกขึ้นได้ยังไงในเมื่อคนนั่งกันเต็มบ้าน แต่ยายคนนี้เขาบอกอายุประมาณราวๆสัก80ได้แล้วนะเขาแก่นะ
โอ้โฮ ครับ
คือผมกระเซาะกระเซิงหน้าอกยานเลยอะแต่ว่า แกกระโดดลงหน้าต่างแล้ววิ่งหายไปทางกลุ่มญาติที่ถือมีดถือดาบที่ก็วิ่งตามเพื่อที่จะไปตามจับแกแล้วแกก็หายไปกับความมืด
โอ้
พอหายไปกับความมืดปุ๊บทางข้างบนเขาก็ดูกันก็บอกว่าเห็นเป็นเลือดเนี่ยหยดเต็มพื้นไปหมดเลย แล้วทางพ่อจ้ำก็เลยพูดขึ้นมาว่า กูคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องมา
ครับ
กูเลยเอามีดลงอาคมนะปักไว้ตามตีนแห
อืม
ถ้ากูไม่ทำไว้นะ มันขึ้นมากิน อีนี่หมดไปแล้ว
ครับ
ถ้าไม่เชื่อให้พวกมึงลงไปดูที่ข้างใต้บ้านคือข้างใต้บ้านเมื่อเวลาเอามีดปักลงไปมันจะปักตามร่องไม้กระดานถูกไหมพี่
อาๆ
พอเขาลงไปดูเนี่ยปรากฏว่าที่ปลายมีดเนี่ยครับมี ลักษณะของเลือดเนี่ยเปื้อนที่ปลายมีดเนี่ย
อืม
ทุกเล่มเลยแล้วเลือดก็หยดลงกับพื้นซึ่งก็บอกว่ากลิ่นของเลือดเนี่ยลักษณะมันเหม็นคาวเหม็นสาบเหม็นสางอย่างบอกไม่ถูกเลย
ครับ
แล้วจนขนาดว่าหมาที่อยู่ที่บ้านเนี่ย วิ่งเข้ามาดมเลือดพอมันได้กลิ่นเลือดเนี่ยมันร้องแล้วมันวิ่งหนีทันทีเลย
อืม
ทีนี้ก็ ทาง พ่อแม่ของพี่เอที่ไปกับพี่บีเนี่ยก็เห็นก็ตกใจว่าโอ้โหมันคืออะไรกันอย่างเงี้ยนะไม่เคยเห็นนะ ก็ถามเขาก็บอกว่ายายคนนี้มันเป็นปอบที่อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละเวลาใครที่คลอดลูกอะไรเงี้ยแล้วไม่ทำ แบบเนี้ยมัน จะมากิน
โอ้
ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อของคนในภาคอีสานตรงนั้นเขาบอกว่าปอบเนี่ยมันจะกลัวเท้าพันตา
คืออะไรอะ
เท้าพันตาก็คือแห่ไงพี่
อ๋อ
เท้าพันตาพญาพันวัง ก็คือ เท้าพันตาคือแห่มันมีเป็นพันตานะตามตำนานความเชื่อเขาบอกว่า ปอบมันจะเข้าไม่ได้
อืม
ปอบมันจะกลัว บางตำนานก็บอกว่าเวลาโดนปอบไล่มาเนี่ยให้วิ่งเข้าไปหลบในแหถ้าปอบจะกินก็บอกว่า ยอมให้กินก็ได้แต่ต้องนับให้ดูก่อนว่าตาของแหมีกี่ตา
โอ้โฮอ้อ
ซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็จะนับ พอมานับจะครบแล้วก็สะบัดแหพอสะบัดปุ๊บมันก็ ลายเนาะ ก็ต้องนับใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเป็นความเชื่อเขา
อืมอืม
ทีนี้ก็ใช้แหในการคุมไว้นะครับ
ครับ
ทีนี้ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ กลายเป็นว่าไม่ต้องหลับต้องนอนกันแหละ ก็เลยต้องเฝ้าข้างล่างเนี่ยก็ต้องนั่งเฝ้า คนอยู่ไฟกันนะครับ อยู่ 2-3 คืนนะ จนเริ่มดีขึ้นอะไรขึ้นนะครับเช้ามาเนี่ยทางครอบครัวพี่เอกับพี่บีเนี่ยก็ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายของชาวบ้าน นะครับ ก็ลงมาด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ปรากฏว่า มีคนมาแจ้งว่ายายคนเนี้ยยายคนที่ชื่อยายอะไรเนี่ย คนที่เป็นปอบเนี่ย ถูกพบว่าเป็นศพอยู่ในบ้าน
อ๋อ
แต่สิ่งที่มันแปลกคือตามตัวแกน่ะ เป็นรอยลักษณะเหมือนโดนของมีคมบาดทั้งตัวเลย
อืม
ไม่ใช่การฟันนะแต่เป็นการบาด
ครับ
และเป็นรอยลักษณะของเหมือนตะข่ายแห
อืม
ที่มือ นอนตายอยู่ในบ้าน
ครับ
ซึ่งทางพ่อจ้ำก็มาดูแล้วก็บอกว่าที่มันตายเนี่ยเพราะว่ามันโดนมีดหมอ ตอนที่ขึ้นจะไปกินคนที่อยู่ไฟ
อ้อ
ก็เลยเป็นรอยเลือดที่ติดที่ปลายมีดคืออย่างนี้มีดเนี่ยมันปักลงมาจากข้างบนลงมาที่ร่องไม้กระดานเพราะฉะนั้นคนที่จะโดนได้จะต้องเป็นคนที่นั่งกินปลาอยู่ข้างใต้บ้านถูกไหมพี่
อาถูก
เพราะปลายมีดมันลงมาใช่ไหม
ถูก
แต่อันเนี้ยยายเนี่ยไม่ได้เดินมาใต้บ้านเลย
อืม
แล้วขึ้นทางไหนก็ไม่รู้มีแต่เห็นแต่ตอนลงว่ากระโดดออกทางหน้าต่าง
ครับ
แล้วจะไปโดนมีดตอนไหน แล้วซึ่งทุกคนน่ะเห็นว่า ตอนที่ขึ้นไปตัวแกน่ะมีแผลเต็มไปหมดอยู่แล้ว แล้วเลือดเลอะเต็มพื้นไปหมดเลย
อืม
นะ
ครับ
แล้วก็มือแกก็เป็นรอยลักษณะเหมือนรอยตะข่ายแหเพราะแกจะจับแหเพื่อที่จะ เขย่าเพื่อที่จะเข้าไปข้างใน
อืมอืม
นะครับ ทางพ่อจ้ำก็เลยทำพิธีเหมือนลักษณะของการสะกด แล้วก็เอาไปฝังไว้ซึ่งศพของยายคนนี้เมื่อทำ พ่อจ้ำทำการสะกดแล้วอะไรแล้วเนี่ยปรากฏว่า เน่าแบบลักษณะเหมือนศพที่ตายมาเป็น 7-8 วันแล้ว
อืม ครับ
ซึ่งเขาก็เป็นความเชื่อที่ว่าผีปอบมันกิน พอมันไม่อยู่ก็เกิดเน่าเกิด
อ๋อ
อาการเน่าอาการอะไร ไปตามอัตภาพ เหมือนศพที่ตายมานานแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งทาง ครอบครัวของพี่เอเนี่ยก็เลยอยู่เฝ้าพี่เอจน ลูกแข็งแรงก็ถึง ได้กลับมานะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เขาฝากผมมาเล่ากันแล้วกัน
ครับทีนี้พัด ลองนั่งวิเคราะห์ให้หน่อยสิ
ครับผม
คือโอเคแหละ
ครับว่า
ร่างที่ไปที่ทุกคนเนี่ยขึ้นไปเห็นก็คือเป็นคุณยายเนี่ยก็คือเป็นกายหยาบอย่างนี้แหละเป็นร่างมนุษย์ทั่วไปอย่างนี้แหละแต่ประเด็นคือเขาเข้าทางไหนในเมื่อข้างล่างเนี่ยแน่นอนแหละว่ามีคนนั่งเฝ้าอยู่ทีนี้เนี่ยก็ต้องถามอย่างนี้ว่า
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ในตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านใหญ่ไหมหรือว่าก็เป็นยกพื้นสูง แล้วก็ไม่ใหญ่มากอะไรอย่างนี้
ไม่ใหญ่มากเป็นบ้านที่ยกพื้นสูงคือพี่บ้านนอกเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยนะครับส่วนมากจะเป็นบ้านที่เป็นโถงกว้างข้างบน
อืม
เป็นโถงกว้างเลยแล้วถ้าเกิดจะนอนกันก็คือกางมุ้งนอนกัน
อืม
กางมุ้งตามเสาตามเสานอนกันไม่ได้มีกั้นห้องกั้นอะไรเลย
อืมอ่ะถ้างั้นเป็นไปได้ไหมว่าตอนที่คุณยายแอบเดินขึ้นไปทุกคนต่างกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยอยู่
เป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่าตอนที่เท่าที่พี่บีแกเล่าให้ฟังเนี่ยแกบอกว่า ตรงที่นั่งกินมันเป็นแคร่ที่อยู่หน้าบันได
โอ้โหเขาต้องเห็นมีคนเข้าอ้าวโอเค
แน่นอน
มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเดินขึ้นไปเองแต่ทีนี้
ถูก
ถ้าคนในชุมชนคนในหมู่บ้านรู้ว่าคุณยายคนนี้เป็นปอบ
ครับ
ปอบก็คือผีเป็นดวงจิตดวงวิญญาณหนึ่งถูกไหมฮะ
ครับครับ
แล้วพ่อจ้ำเนี่ยพ่อจ้ำถ้าพูดกันง่ายๆก็คือผู้นำทางจิตวิญญาณของคนในหมู่บ้าน
หมอทำ ครับ ครับ
ท่านลงอาคมไว้เอาแหมาแล้วก็ที่บ้านเนี่ยได้เป็นบ้านไม้มันจะมีร่องกระดานถูกไหมฮะ
ครับ
เขาก็เอามีดปลายแหลมเนี่ยมีดหมอลงอาคมเนี่ย เอาเสียบไว้ตามมุมต่างๆของเตียงที่อยู่ไฟ
ครับ ครับผม
จุดนี้ก็คือ หลายคนเห็นว่าคุณยายคนนั้นมีแผลแล้วก็ไปพบศพว่าที่ตัวมีบาดแผลในการโดนเหมือนมีดรอยมีดบาดนู่นนี่นั่นตามตัวเต็มไปหมดเลย
ใช่
นั่นแสดงว่าถ้าเราคิดถ้าคิดง่ายๆมุมง่ายๆเลยนะ
ครับ ครับ
มีดมันถูกปักลงมาในตัวคุณยายโดนมีด เฉือน
ใช่
นั่นแสดงว่า
ใช่
เขาขึ้นไปตามร่องไม้ป่ะ
อาจจะเป็นได้คืออย่างนี้
อ๋อ
ในสิ่งในที่ผมเคยสัมผัสหรือเคยศึกษามาเนาะเกี่ยวกับตัวของปอบเนี่ย ต้องบอกว่าปอบเนี่ยมันคือจิตวิญญาณก็จริงแต่ว่าโดยปกติแล้วมันจะหาร่างอาศัยอยู่
อ่ะถ้าพัดพูดอย่างเงี้ยนั่นแสดงมันก็ขึ้นไปทางล่องไอ้นี่ไม่ได้
อย่างนี้พี่ในที่ผมเคยศึกษาเคยฟังมาเคยประสบพบเจอมาตามภาคอีสานเนี่ยนะเขาก็บอกว่ามีคนเนี่ยเคยไปแอบดู อย่างสมมติบ้านเนี้ยเป็นปอบเนี่ยแล้วรู้ว่ามีคนจะคลอด เขาจะไปแอบดูเขาจะเห็นเป็นลูกไฟสีเขียวๆพุ่งออกจากทางหน้าต่าง
อืม
ไปทางบ้านที่มีการคลอดลูก
อืม
แล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาจะบอกว่า ฉลาดหน่อยเขาก็จะเอามือเนี่ยล้วงขึ้นมาจากร่องไม้กระดาษ
อ่า
เพื่อที่จะมาหยิบเอา
อืม
ของที่อยู่ใต้ อยู่ไฟเอากินอะไรเงี้ยนะหรือบางทีก็จะเห็นเป็นลูกไฟเนี่ยพุ่งขึ้นไป
ครับ
หรือพุ่งเข้าทางหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พอพุ่งเข้าไปแล้วก็เห็นเป็นกายหยาบเรานี่แหละ
อืม
ประมาณนั้นเท่าที่ผมเคยไอ้นี่มานะเคยสัมผัสมา
อ่ะถ้างั้นก็เป็นไปได้
ครับ
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
นะฮะ
ครับ
โอ้น่ากลัวเนาะเรื่องเกี่ยวกับปอบน่ากลัวเนาะ
เป็นเรื่องที่เขาครับเป็นเรื่องที่เขาฝากมาใช่ใช่ใช่จริงๆ
โอ้ยเอ้ยเรื่องนี้น่ากลัว อืม
<laughs> ครับก็เขาฝากมาจริงๆมันเป็นประเภทเดียวคล้ายๆกับพวก ผีโพรง คล้ายๆกับผีเป้า แต่ปอบนี่น่าจะดุกว่า
อืมอืม
ประมาณนั้น เพราะมันออกจะเป็นออกกันลักษณะของการหากินนะฮะ หากินแต่ซึ่งในปัจจุบันในยุคปัจจุบันเนี่ย ตามต่างจังหวัดตามบ้านนอกเนี่ยในต่างจังหวัดทางภาคอีสานเรานะก็ยังมีการประสบพบเจอหรือมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่นะ
ครับ
หรือว่า ผีกะเนี่ยปอบนี่คล้ายๆผีกะอีกแหละคล้ายกัน
อืมอืมอืม อืม
คล้ายผีกะคือการเลี้ยง เมื่อเลี้ยงดีพีถูกเนี่ยมันก็จะให้คุณ แต่ถ้า เลี้ยงไม่ดีพีไม่ถูกก็จะออกหากินเอง
อืมน่ากลัวจังโอ้โอ้
แล้วก็จะสืบทอดกันโดย สืบทอดกันโดยสายเลือดได้นะ
ครับครับ
แล้วก็อีกหนึ่งก็คือเป็นโดยผิดครูผิดคลำครูอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นปอบเช่นเดียวกัน นั่นนะครับเป็นเรื่องที่นำมาฝาก
เรื่องนี้ ฟังเกี่ยวกับเรื่องปอบทีไรแล้วคือจริงๆเราได้ฟังมาเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กอะเนอะแล้วพอวันนี้พอมาฟังโอ้โห
ครับผม
มันฝังใจว่าปอบมันน่ากลัว แล้วก็
ดูเดือด
โอ้ใครที่โดนปอบสิงมันโอ้ยอันตรายนะนู่นนี่นั่นนะ โอ้
ครับ
โอ้น่ากลัวน่ากลัวขอบคุณพัดมากนะ
ครับจริงๆมันจะมีเรื่องของปอบ อีกนิดหน่อยเหมือนกันนะซึ่งก็ผมแถมให้แล้วกันนิดเดียวไม่เยอะ
อืมอืมอืม
ก็เป็นเรื่องของคนที่ไม่มีความเชื่อ
ครับ
ในเรื่องของปอบแล้วกันเป็น จนบางครั้งเขาบอกมีการเอาไปสร้างเป็นละครหรือหนังผมก็ไม่รู้นะมีเหมือนกัน
อืม อืม
คือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะก็คือเป็นนักศึกษาแพทย์กลุ่มหนึ่งซึ่ง เขามาทำการวิจัยค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของปอบในภาคอีสาน
อืม
เพื่อที่จะลบล้างความเชื่อว่าผู้ที่เป็นปอบเนี่ยคือโรคชนิดหนึ่ง
ครับ
คือโรคที่เหมือนกับคนที่ขาดสารอาหารหรืออะไรสักอย่างเลยต้องกินของดิบ ก็มีกลุ่มเนี้ยเขามาเหมือนกับมาค้นคว้าวิจัย แล้วก็สุดท้ายเลยก็ ตอนที่มาค้นคว้าวิจัยเนี่ยทางชาวบ้าน ก็ไม่ค่อยจะพอใจเนื่องจากว่าเขามีความเชื่อว่าเนี่ยบ้านเนี้ยเป็นปอบอย่าไปยุ่งอย่าไปอะไรเดี๋ยวถ้ามันแบบอาละวาดขึ้นมาจะยุ่งอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งก็ทางกลุ่มนักศึกษาก็ไม่เชื่อแล้วก็พยายามที่จะเอาคนที่เขาเรียกว่าปอบเนี่ยมารักษา
ครับ
จนสุดท้ายเลยเนี่ย ก็เกิดเหตุก็คือคนที่เข้าไปทำการ วิจัยก็เสียชีวิตด้วยกันทั้งหมด
อ๋อเหรอ
แต่ ใช่แต่เสียชีวิตทีละคนนะจากอาการลักษณะ บางคนก็มีอาการไอเป็นเลือด
อ๋อ
แต่พอตายมาก็ปรากฏว่าบริเวณที่เป็นปอดเนี่ยมันลักษณะมันแหว่งหายไป
โอ้ครับ
บางคนก็เหมือนกับพอตายแล้วเครื่องในอยู่ไม่ครบ ก็
อืม
เป็นเรื่องที่นิดเอามาฝากอีกนิดนึงก็แล้วกันสำหรับเรื่องของปอบนะครับ
ครับอ้าวโอเคขอบคุณมากนะที่มาช่วยเสริมในเรื่องราวของปอบให้ นะฮะ
ได้ครับพี่นัทครับ
ได้เลยพัดเอาก่อนจะวางมีฝากอะไรไหมฮะ
ช่วงนี้ยังไม่มีครับ จะมีเปิดช่อง TikTok ของตัวเองนะฮะเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อ นะฮะอาจจะเปิดด้วยเรื่องของประวัติองค์พระพิฆเนศก็เดี๋ยวฝากติดตามเดี๋ยวถ้าเกิดยังไง
อืม
ตั้งช่องขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะ ฝาก ทางรายการพี่นัท ด้วยแล้วกันนะครับ
มาเลยมาเลยได้เลยยินดีครับ
นะครับพี่นัท
นะฮะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากนะพัดนะ
นะครับ ครับครับครับพี่นัทครับ
รักษาสุขภาพด้วยครับน้อง
ครับเช่นเดียวกันครับพี่ครับ
จ้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ